Remember when we were so small and all the times we used to fall? You never walk before you crawl, before you crawl. We wake up and we go to school, together breaking every rule. They say that we're just young and fools, young and fools.
โย่
เย้
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่บ้านของ yokudo กันนะครับผม
ผมบอกว่าเรามาวันนี้ดีที่สุดครับผม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะน้ำมันจะท่วม ใกล้ไป
ทางบ้านผมเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยถ้ามาคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่าตายแน่นอนมีไอ้เคลึกไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
Grown-ups, what do they know? Living by the stories on the radio. Bad news on the T V. Headlines are made of reality. We're young hearts, look at us go. All we really need is a stereo. We're young hearts, look at us go. There's no stopping.
จริงๆแล้วเริ่มดูนะให้ถ่ายสวยๆอ่ะ
มีการเปิดตัวก็เจอแม่ของโยครับผม
ไว้แม่กูเลย
แม่ สวัสดีครับแม่แม่จะเอามีดไปฟันใครครับ
สวัสดีครับ
ฟันโย
ตอนพวกมึงอ่ะ
ฟันใบกล้วย
อ๋อกล้วย
วันพวกมึงอ่ะอยู่ๆเปิดเพลงเดินเข้ามา
ครั้งแรกเหมือนจะตกเครื่องบิน หูเริ่มไม่ได้ยินจมูกเริ่มไม่ได้กินยืนแข็ง
มึงก็ฟินไป
ลมลม
บ้องบ้อง
บ้อง มันมันมันใช้ไงอ่ะอ๋อ
ผมเลือดไปยังอยู่นาน เลือดไปยังเลี้ยงซานเลือดไปยังซานฟลานเริ่มไม่ไหว
ไอสัตว์เด็กดูเยอะ
ลอยลอยลอย
อยากกินมะม่วงเยี่ยต้นเล็กแค่นี้มีมีมะม่วงแล้ว
มึงเด็ดมาเด็ดมึงเด็ด
ไม่กินจริงเป็นไงรสชาติ
เปรี้ยวๆ
มะม่วงฉีดยาไหมเหรอ
อ่ะไอ้ยี่ดากูตายเฮ้ย
โอ้ดูมึงกัดมะม่วงไอ้เหี้ย
และอย่างนี้มะม่วงกูจะไปต่อยังไงวะ
เดี๋ยวมันก็โตได้นะเดี๋ยวมันก็งอกเหมือนหางจิ้งจกอ่ะอย่าลืมกดต้นตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ต้นเหี้ยอะไรต้นข้าว
เฮ้ยต้นตะไคร้เหรอ
ไม่ใช่
กล้องปักตะไคร้หน่อยดิ
ฝนน้ำท่วมเลยเฮียจะปัก
ไอ้ที่สกลนครนี่พอมึงปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสื้อสวยจังอะ
ยังไม่รู้เหรอไอ้เรื่องมือเขามีเสื้อขาย
อ๋อเฮ้ยอย่าขายของเยอะดิสั่งได้ที่ไหนวะ
มันใส่ปุ๊บพลังคือเผิมมันจะมา
เขาบอกว่าใส่เสื้อละเมอจะเล่น อาร์ วี เก่งด้วยนะเว้ย
จริงเหรอเออเฮียใช่
มึงดูกูเล่นมูหลาดตายสิบสี่อ่ะ
กู เล่นยอนกูหัวล้อเลยสัตว์เฮ้ยไม่ได้กูไม่ได้ใส่เสื้อเสื้อละเมอกู
ไอ้เหี้ยย้อน
เดี๋ยวกูวิ่งแต่ตรงนั้นมาอารมณ์แบบเหมือนแบบกินบรรยากาศกินทุ่งนา
เออเออ
อืมเดี๋ยววิ่งมา
What I need.
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
จบแล้วเฮีย
ก็เลยจะเท่เลย
ไอ้เฮียจบ
Cause I got, I got, I got what you want. You got, you got, you got what I need. So power. I got, I got, I got what you want. You got, you got, you got what I love, what I love.
เฮีย ไอ้เฮียมึงดูตีนกูดิไอ้สัตว์ เฮีย
ไอ้สัสรองเท้า
ไปแล้วเราทำละเมอตอนแรกเป็นจีดราก้อนอยู่เลย แค่เนี้ย
Cause I got, I got, I got what you want. You got, you got, you got what I need. So power. I got, I got, I got what you want. You got, you got, you got what I love, what I love.
หนึ่ง สอง ไป
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ขามันพลิกตรงเนี้ย
ขาก็ไม่ค่อยดีนะแก่ก็แก่
เออเหี้ยขาก็ยังไม่หายเดี้ยงเลยยังจะซ่าอีก
เออ ทำโชว์พลังอีกเอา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 
เอาเอาเอา
เอาเอาไปดิอันนั้น
เฮ้ยชุดเดียวนะเว้ย
อันนั้น
อย่าท้า
ยังไงยังไง
ก็ระเบิดเว้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยยังไง
ไปไหนไปดูไอ้สัตว์วิ่ง
ไปมั่วเลยเหี้ย
Look at us go. All we really need is a stereo. We're young hearts, look at us go. There's no stopping us, we will carry on. We're young hearts, look at us go. All we really need is a stereo. We're young hearts, look at us go. There's no stopping us, we will carry on.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี้ไม่ดีตกน้ำไอ้สัตว์
Let's go.
เฮ้ยเหี้ยหน้ากูดำจังวะ
เฮ้ยปรับแสงก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออปรับแสงก่อนเออ
สว่างแล้วโอเค วันนี้เราจะไปโรงเรียนวัดราชิตครับผมมันเป็นโรงเรียนเก่าของมึงใช่ไหม
ใช่ใช่
มีประวัติอะไรวะโยเยอะแยะ
โอ้ยก็รู้อยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้ยังมีอาจารย์แบบเก่าๆยังอยู่
ไม่น่าจะมีอยู่เท่าไหร่แล้วล่ะเพราะว่ารุ่นกูก็เนาะ ก็เก่าแก่แล้วล่ะก็อาจารย์ก็คือก็เสียกันไปเยอะแล้ว
เสียแล้ว
อาจารย์ที่แบบสนิทสนิท
โอ้ระวังรถระวังรถ
ก็ดูจากอายุมือเนาะ
เราเรียนไหนนี่ตอนอยู่อนุบาลหนึ่งเลย
อ๋อ
ยันมัธยมสามเลย
โอ้ยเรียนนานนะเนี่ย
ซ้ำๆมากี่ปีแล้ว
ซ้ำมาหลายปีอยู่เนี่ย
เราอยู่ที่โรงเรียนวัดราชชีแล้วครับผมเราจะมาดูปฏิกิริยาของเด็กเรียนนี้ว่าพวกมึงเป็นใคร
รู้จักหรือเปล่ารู้จักไหมว่าพี่โยเป็นรุ่นพี่อ่ะ
รู้จัก
รู้จักใช่ปะ
เพิ่งดูคลิปเมื่อไม่นานนี้
หรอคลิปอะไรอ่ะ
คลิปหลุดของละเมอ
จริงเหรอ
ยังละเมอนี่ค่ะ
เอ้ยจำได้ด้วยเหรอ
ครับผม
อ๋อ เออละเมอแลบละเมอแลบนี่มันเกิดใครเนี่ยน้อง
เกิดอาจารย์เหรอ
อ๋อ
ให้เป็นไปเลยครับ
กินเค้กมั้งดิ กินได้ปะ
เอาเลยพี่
ได้เหรอ
เดี๋ยวสับให้
เฮ้ยจริงปะ
เฮ้ยเท่ มีคนขอถ่ายรูปเฉย
ดูละเมอวะเนี่ย
ดูทุกวันเลย
อาจารย์ยืนงงอาจารย์ยืนงงไม่ได้ขออาจารย์เนาะอาจารย์เอกอ่ะเมื่อก่อนนี้รู้ที่รู้จักกันอะไม่เล่นเก่งนะ
วอลเล่นะ
ว้าว
When we were so small and all the times we used to fall. You never walk before you crawl, before you crawl.
เล่นกับน้องละเจ็บมือมากเลยแม่งไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลมานาน
ละเมอออสคู
เออ
เราเล่นบอลเล่ค่อนข้างจะชำนาญแล้วครับ
มึงเล่นชำนาญเลยเนี่ย
จะบอกเลยว่าเมื่อก่อนนี้วันๆไม่ทำอะไรครับ
ทำไมอ่ะ
เล่นแต่ตะกร้อครับผม
จริงป่ะอย่างนี้ก็เก่งอะดิ
สารทำตะกร้อเนี่ยทั้งวันเลย
เฮ้ย เย้เค ทายาก
Living by the stories on the radio. Bad news on the T V. Headlines are made of reality. We're young hearts, look at us.
นี่ใคร
เอกเอก
โอ้โหทำไมเป็นไร อะไร
ไปดูเดี๋ยวฟันลับ ติดตามติดกระดิ่งพี่ไว้เลย
เฮ้ยจริงป่ะไหนอะไรนะ
จริง
ทำไมต้องเขินด้วย
ดูทุกคลิปยกเว้นคลิปที่ลง
น้องน้องรูปรูปละร้อย
แยกย้ายสลายหมด
รูปละร้อยรูปละร้อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับวิ่งหกโมงเช้า ไม่ใช่ครับไม่ใช่อ๋อวิ่งตอนมาหกโมงเช้า
เดี๋ยวโดนน้องลุงตบหรอก
วิ่งประเภทนี้ <laughs> อารมณ์ต้องนึกถึงวิ่งราวซับคนอื่น <laughs> จะวิ่งไกลที่สุด ผมก็เคยวิ่งเหมือนกันครับผม
หนียามใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงดารามากอ่ะกล้อง นี่น้องน้องมาดูอะไรกันไม่กลับบ้านนะครับ น้องซื้อเสื้อละเมอกันยัง
ไม่มี
ไอ้เหี้ยไม่ขาย
ไฟไหม้ ไฟไหม้
Boy, you had it from the start. Had my head, you had my heart.
ขอเท่าไรที่ไม่เคยจะขอเท่าไร
What you need? Can you tell me what you need? Oh,
ขอเท่าไรที่ไม่เคยจะ ขอเท่าไร
Boy, you know just who you are. Hold my hand, don't go too far.
ขอเท่าไรที่ไม่เคย
กูหามึงร้องเนี่ยไอ้เหี้ย
What you need? Tell me what you need.